สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมพามาเที่ยวชมสวนของเราเองนะครับวันนี้ฉีดบำรุงดอกครั้งที่4นะครับ สรุปรายการที่ฉีดมา3ครั้งคือเปิดตาดอก2รอบนะครับแล้วก็บำรุงดอกบนใบ1รอบรอบนี้เป็นการบำรุงดอกครั้งที่2เท่ากับทั้งหมดคือ4ครั้งที่ผ่านมาวันนี้นะครับก็เห็นดอกแล้วนะครับดอกของเราก็เริ่มมีทรงดอกที่ชัดเจนแต่มันมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับคือ ใบอ่อนมันยังไม่แก่ดีเพราะฉะนั้นสูตรวันนี้จะเป็นสูตรที่ดึงไปด้วยแล้วก็ทำให้ใบแก่ไปด้วยเราจะใช้10 5 2 17 1กิโล6 20 30 1กิโล โบโลแคล3ขีด เมกะซิง3ขีดนะครับแล้วก็ยาเชื้อราแล้วก็ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าแมลงก็จะมีอีมาเมติเบนโซเอตบวกตัวอิมิดาคลอปิกนะครับใส่เข้าไป ตัวนี้นะครับก็จะฉีดเข้าไปเพื่อที่จะไปเร่งให้ชุดนี้ครับแก่เราดูยังไงนะครับก็คือถ้าเกิดเรากำใบแล้วมันยังแตกอยู่นี่คือกำใบแล้วยังแตกอยู่แสดงว่าเราจะดึงเต็มที่ไม่ได้เราก็จะต้องมีการทำให้มันแก่ด้วยในตัวเพราะถ้าเกิดเราดึงเต็มที่ไปมันก็จะยาวไม่ทันใจอยู่ดีเพราะว่ามันอาหารมันก็จะไปบำรุงใบหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงอื่นเลยไปชมกันครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นกลุ่มที่มาปกติเลยนะครับก็จะพาไปดู ตรงนี้ครับ นู่นก็เห็นดอกแล้วนะครับ ชัดเจนมากๆเลยสวยงามเท่ากับวันนี้กี่วันนะนุ่น วันนี้วันที่11นะครับก็6เดือนกับ เฮ้ยไม่ใช่6เดือน1เดือน กับ7วัน ดอกมาชัดเจนมากๆเลยนะครับ นี่ครับ พายุนี้ ที่ลมมารอบนี้เราเสียหายไป1กิ่งครับ เสียดายมากๆไม่ใช่1กิ่งนะนุช2กิ่งเนาะ ขนาดมันมีเสาค้ำนะครับแต่มันหักตรงกลางเลยฮะเห็นไหมฮะ โอ้เสียดายมากๆดอกสวยด้วย แต่ต้องมีครับของมันเยอะแล้วก็ของมัน ง่ายเราดูก็ดูแลไม่ถึงอยู่แล้ว นะครับค้ำกับลำไยกับลมนี่มัน ยังไงก็สู้เขาไม่ได้หรอกครับ นี่ฮะใช้รากออกมาหมดเลยนะครับ นี่ครับก็มี คุณนายมาตรวจงานนะฮะ นี่ครับมาหมดเลยสวยงามนะครับ ตรงนี้ไงครับที่ผมเล่าให้ฟังแบบเมื่อกี้ครับว่า ตัวใบมันยังไม่แก่ดีนะครับเราก็เลยต้องมีการทำให้ใบชุดนี้แก่ด้วย แล้วก็ดึงดอกไปด้วยนะครับแต่เราก็เลือกใช้ตัวปุ๋ย2ตัวบวกแล้วก็ดึงด้วยในตัวนะครับ แต่ดูขิงแล้วก็ ปกติครับขิงหลุดอะไรหมดแล้วก็ดอกเทิร์นขนาดนี้แล้วครับก็ไม่มีผิดพลาดอะไรแล้วครับ สวยงามจริงๆฮะดูมุมนี้ ดูไหมฮะมุมนู้นก็มีแต่ดอกเลยนะครับ ซูมไปดูนะครับ38 วันฮะ ฉีดสูตรสารทางใบอย่างเดียว4 รอบนี่มัน พูดกันตรงๆเลยว่ามันออกง่ายดีนะครับ สะใจ
ใครดอกยาวไม่ทันใจใช้
อะไรนะคะอะไรนะคะนี่ทำอะไรคะเก็บตำลึง ฝากเลยคะ
ค่ะส่วนไหนที่ดอกยาวไม่ทันใจนะคะ กังวลก็เอาสูตรเรา ไปฉีดดึงบำรุงได้เลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะครับจะพ่นอะไรเดี๋ยวผมมา อัปเดตให้ฟังอีกนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ